พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยถึงกรณีที่พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงหรือผู้กำกับเบิ้มตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพราะความเครียดจากเหตุที่พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง1กงกำกับการ 2กองบังคับการตำรวจทางหลวงหรือสารวัตรสิวถูกยิงเสียชีวิตในงานเลี้ยงบ้านนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนก
ต้องเดินต่อ ชีวิตต้องเดินต่อ ก็ขอ ทุกคน ช่วยกันหน่อย ผมไม่อยากให้มีศพที่สาม นะเขากำลังเครียดกันอยู่ เมื่อเช้านี้ก็มีนักข่าวที่พูดพื้นที่ ก็ขอ ผมอยากจะขอโทษแทนเขา
ว่า
ผมรู้ว่าความเครียดทุกคนมันมี
รู้สึกเสียดายที่ต้องสูญเสียลูกน้องไปอีกคนเพราะพันตำรวจเอกวชิราเป็นคนดีคนหนึ่งที่ไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคยพูดจาไม่ดีกับใครมีอัธยาศัยดีตำรวจทั้งสองนายเป็นลูกน้องที่น่ารัก
ผมหดหู่ทุกคนหดหู่ ไม่อยากจะเดิน แต่ในเมื่อเรา เป็นผู้ใต้บังคับ เราต้องเดินต่อ
โดยก่อนเกิดเหตุตนเองได้เรียกพันตำรวจเอกวชิราให้มาพบในวันที่
แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป
10 กันยายนและได้พูดคุยเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการเครียดหนักหลังจากเกิดเรื่องโดยเฉพาะรู้สึกผิดที่พาน้องไปเสียชีวิต
นะครับ ขอความร่วมมือทุกฝ่ายนะทั้งตำรวจ ทั้งสื่อมวลชน ทั้งประชาชนนะครับ ขอให้ความเป็นธรรมกับคนที่ตายด้วย มันเป็นอะไรที่หดหู่เพราะว่าคนสองคนเนี้ยเป็นน้องที่น่ารักทำงานด้วยกัน นะครับ ผู้กับเบิ้มเนี่ย ผมต้องพูดเลยว่า คำด่าเขาสักคำก็ไม่มี มีแต่ช่วยเพื่อน เป็นกาวใจให้เพื่อน นะแข็งแรงแต่ตัวแต่ใจเนี่ย โคตร ต้องนับถือเขา นะครับ เขา เครียดมาตลอดว่าเขาเป็นคนทำให้น้อง เสียชีวิต มันเป็นอะไรอยู่ที่ ในสมองของเขา นะครับแล้วก็เขาก็เสียใจ เสียใจทุกวันจนนอนไม่หลับนะครับ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังระบุด้วยว่าทั้งสองคนนี้เขารักกันมากเรียนสถาบันเดียวกันทำงานด้วยกันกินเที่ยวด้วยกันจึงมีความผูกพันกันเป็นพิเศษจึงทำให้พันตำรวจเอกวชิราทำใจกับเรื่องนี้ไม่ได้
ผมเลยบอก ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนหน่อย ผมจะไม่ให้ข่าวนะผม จะให้ ผมจะดูว่าถ้าประเด็นมันจะเพี้ยนไปผมจะให้ทีหนึ่ง นะครับ ก็ได้คุยกับผมน้องผู้การหรืออะไรพวกนี้แล้วลูกน้องนั่งด้วยเนี่ย มันมีความผ่อนคลายลงนะครับผ่อนคลาย ความตึงเครียดลงนั่งคุย ผม ด้วยความเครียดเนี่ยผมเนี่ยยังไปนวดไหล่ใช้มือนวดใช้ศอกนวด คือน้องพี่น้องกันนะครับ แล้วก็บอกว่าปิดโทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่าง นอนให้เพียงพอ นะครับลูกน้องช่วยดูแล ลูกพี่รองผู้การไป ช่วยดูแลเอาคนมาช่วยดูแลเอาคนที่มาช่วยดูแล แล้วก็เอายานอนหลับให้กิน กินแล้วพักผ่อนพรุ่งนี้ 9:30 ถึง 10 โมงมาพบพี่ เขาก็พาไปกลับไปแล้วก็ไปจะไปร่วมงานแล้วไปไม่ทันมันก็เลยไปกินข้าว นะไปกินข้าวเสร็จทานข้าวเสร็จแล้วก็ส่งเข้าโรงแรม8 โมงเช้าจะมารับปรากฏว่าเขากลับไปแล้ว หนีไปตอนตี 4กว่าๆตี 4ต้นๆน่ะเศษจากกล้องวงจรปิดไปทางบันไดหนีไฟ นะ แล้วเราก็เลยไปไล่กล้องต่อปรากฏว่าขึ้นรถแท็กซี่สีชมพู ออกไปก็เลยคิดว่าน่าจะถ้าไม่ไปอย่างเนี้ยก็ไม่น่าจะไปไหนก็น่าจะไปที่พักหรืออะไรพวกนี้ก็เลยตามไปที่พัก มี ลูกน้องอ่ะ คนขับรถอ่ะมีกุญแจรีโมทเปิดประตูอยู่แล้วนะครับนี่ผมเล่าให้ฟังก่อน เปิดได้แต่ไม่มีรหัสเปิดประตูข้างใน ผู้กับบอยเนี่ยก็โทรขอรหัส เปิดประตู ก็กดเข้าไปปรากฏว่าเดินเข้าไปโซฟาจะบังหน่อยเข้าไปก็เห็นภาพที่ไม่ควรจะเห็น นะ อันนั้นไปทำให้ทุกคนเนี่ยร้องไห้ทุกคน นะ
ทั้งนี้ระหว่างการให้สัมภาษณ์พลตำรวจตรีจรูญเกียรติมีอาการถึงกับน้ำตาคลอเบ้าเพราะทำใจไม่ได้ที่เสียลูกน้องไปติดติดกันถึง2 คนซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสียพร้อมกันนั้นยังได้ยกมือไหว้ท่วมหัวขอร้องใน 3 ส่วนด้วย
ต้องเดินต่อ ชีวิตต้องเดินต่อ บอกทุกคนอยู่แล้วพี่ๆที่ช่วยเขาอะนะ ไอ้พวกที่เลือดมันเปลี่ยนสีจากสี เลือดหมูเนี่ยเป็นเลือดเสียเนี่ย รบกวนชุดสืบสวนเนี่ยอัดให้เต็มที่ นะเอาให้สบายใจเลยนะเอาให้เต็มที่ เห็นด้วย นะครับในส่วนที่ ไม่เคยได้ยินเสียงปืนเลยไม่เคยเห็นเหตุการณ์เลย แล้วไปเจอเหตุการณ์แล้ววิ่งหนีเป็นหมาโฮซุกุซุมเนี่ยก็ไปจัดการ ละเว้นหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่ ตรงเนี้ยผมขอชุดสืบสวนก็ถอยมาก้าวหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองสื่อมวลชน นะครับขอให้อย่าไป ขอให้เสนอข่าวตามข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐาน อย่าออกไปในแนวที่ ทำให้เกิดข้อสงสัยวิพากษ์วิจารณ์ ไปให้ตำรวจพวกนี้ ว่าไม่ดีไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้เนี่ย ผมว่าขอเถอะ นะครับอย่าทำให้สงสารกับ ตำรวจที่เข้าไปด้วยเขาไม่มีเจตนา ไอ้คนมีเจตนาก็ทำเฉพาะตรงนั้นไป นะครับ ในส่วนที่สาม นะครับ ในส่วนของ พี่น้องประชาชนทั้งหลาย นะครับผมอาจจะเบอร์หน่อยพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่คอมเมนต์บอกนู่นบอกนี่ ข่าวทางโซเชียลอะไรมีการปลอมเพจอะไร ผมขอเลย อย่าทำให้มันเกิดประเด็น นะครับแล้วก็อย่าไปไหลตามเพจมัน จนเรื่องมันวุ่นวาย ถ้าเราไม่ช่วยกันไม่คนถอยกันมาคนละก้าวเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีศพที่3ศพที่4เพราะผมดูแล้วว่าคนมันเครียด ต้องเดินต่อ ชีวิตต้องเดินต่อ ก็ขอทุกคนช่วยกันหน่อย ผมไม่อยากให้มีศพที่3นะเขากำลังเครียดกันอยู่ เมื่อเช้าที่ก็มีนักข่าวที่พูดไม่ดี ก็ขอผมอยากจะขอโทษแทนเขานะ ผมรู้ว่าความเครียดทุกคนมันมี นะ ผมหดหู่ทุกคนหดหู่ นะ ไม่อยากจะเดิน แต่ในเมื่อเราเป็นผู้ทักษะนิราชนะ เราต้องเดินต่อ เราต้องเดินต่อ เราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป นะครับขอความร่วมมือทุกฝ่ายนะทั้งตำรวจทั้งสื่อมวลชน ทั้งประชาชนนะครับ ขอให้ความเป็นธรรมกับคนที่ตายด้วยแล้วก็ขอความเป็นธรรมกับ พ่อแม่ กำนันนกเขาด้วยเขาก็เป็นคนทำมาหากินนะครับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นจากเขาคนเดียวนะแล้วมันก็ลุกลามบานปลายนะครับ อย่าไปตาหน้าอย่าไปนั่นเขานะครับอะไรที่ มันช่วยกันเหลือกันได้ก็ช่วยถอยๆกันมาคนละก้าวนะครับ
นอกจากนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังมีแนวคิดว่าจะสร้างรูปปั้นนายตำรวจทั้งสองให้อยู่ด้วยกันและตั้งกองทุนการศึกษาขึ้นมาช่วยเหลือบุตรของพันตำรวจเอกวชิราและพันตำรวจตรีศิวกรส่วนการเยียวยาดูแลสภาพจิตใจตำรวจทางหลวงที่เหลือก็จะต้องให้กำลังใจให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้